สวัสดีครับ ตอนนี้ก็มาขอเปิดกลุ่มให้เพื่อนๆได้ชมหน่อยนะครับ ว่าในนี้มีอะไรบ้าง ก็จะมี เกมนี้ เป็นเกม อี เอส พี นะครับ Headlet มีไม่ค่อยเยอะมาก วันนี้สะสมได้แค่นี้เองครับ ตัวนี้ก็ Outzone แผ่นใหญ่มาก แล้วก็มีเกมนี้ สุดรักสุดหวง เกม Machinka Z นะครับ จะห่อไว้แน่นทำไมเนี่ย แกะยาก มาชินก้า Z อันนี้ชื่อเกม ไม่ได้เปิดนานแล้วครับ R Shark หรือไงเนี่ย จำไม่ได้ โอเค ผ่านไป นี่จะเป็น ซี พี เอส ทู นะครับ เคยลงขายรอบหนึ่งแล้ว เพื่อนเบี้ยวไม่สนใจเอา ก็ เป็น หนึ่งเก้า เอ็กซ์ เอ็กซ์ ปนกันมั่วละ จะแตกไหมเนี่ย อันนี้ก็จะเป็น อีกเกมหนึ่งที่ชอบมากเหมือนกัน แต่ไม่ค่อยมีเวลามาเปิดเล่น อันนี้จะเป็น เอ่อ Twin Eagle ภาคสองนะครับ เกมเก่า เดี๋ยวเราไปลองดูกันว่ายังเปิดติดใช้ได้ไหมครับ โอเค ก็วันนี้ ก็จะมาเทสกับตู้นี้นะครับ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะไปดูภายในตู้กันนะครับ มีอะไรบ้างหลังจากที่ผมทำขึ้นมาใหม่ เปิดเครื่องมาเลยแล้วกัน ได้ยินเสียงสะใจดีไหมครับ ข้างในก็จะติด แอล ซี ดี สองตัว ก็เป็นจอ ตัวนี้ใช้ คาสเซ็ตรุ่นใหม่ล่าสุด สามารถรองรับ ยี่สิบห้า นิ้วถึง ยี่สิบเก้า นิ้วได้ครับ ใช้จอรุ่นเก่ารุ่นใหม่ได้หมด ผมใช้ power supply ข้างในหนึ่งตัว มีพัดลม ตอนนี้ยังไม่ได้เสียบเกมนะครับ ภาพก็จะเป็นแบบนี้ ปุ่มทั้งหมดจะเป็นปุ่มไฟรุ่นแรก สมัยยุคตอนผมอายุ สิบสี่ สิบห้า มั้ง นานมากแล้ว ก็ไปหามาลองเล่นดูครับ ก็เดี๋ยว ตัวหยอดเหรียญผมก็ไปขโมยเข้ามาเหมือนกัน เป็นรุ่นนิ้วดีดครับ เวลา เอ่อไม่ไม่ใช้ไฟนะครับ รุ่นนี้ไม่ต้องใช้ไฟ ใช้เหรียญหยอดมาปุ๊บมันจะมาโดนตัวนี้พอดี ตัวไมโครสวิตช์เอ่อเกะเงินเดี๋ยว ต้องขโมยกุญแจมา เกะหยอดตัง ครับ ห้อยแล้วสวยดีอีกแบบ นี้เราจะมาดูที่ปุ่มกด ตัว power power amp ผมใช้ตัว power amp ห้าโวลต์นะครับ เมียเร่งเสียงตรงนี้ได้เลย แล้วก็ตัวปุ่มกด ดิสวิตช์ทั้งหลายต่างๆ เกี่ยวกับรีโมทโทรทัศน์ก็มากดตรงนี้ สำหรับปุ่มผมก็ใช้เป็นไมโครสวิตช์ทั้งหมดนะครับ รุ่นแรกๆใช้ของเดิมหมด แต่จอยเป็นของซันวาแท้ แต่เป็นซันวารุ่นแรกนะครับ แต่ว่าได้พัฒนาเป็นรุ่นหัวกลมเกลียว ซึ่งก็ทำงานตอบสนองได้ดี ไฟก็สว่าง หลอดละร้อยครับ หลอดไฟแพงมากเลย เดี๋ยวเราไปทดสอบที่เกมกันนะครับ เราจะมาเทสเกมมาชินก้านะครับสามารถเลือกตัวละครได้สามตัวนะครับ มีความสามารถแตกต่างกันไป มีท่าปัดกระสุนด้วยนะครับ อันนี้บางตัวสามารถชาร์จพลังได้ ท่าปัดกระสุน <laughs> แล้วก็ไม้ตาย ได้อารมณ์ดีมากเลยครับ แต่มันเมื่อยตรงรัวปุ่มอะครับ <laughs> โอ้เล่นมือเดียวนี่ลำบากมาก เจอบอสแล้วครับ ลองเปลี่ยนตัวดู ก็ถือว่าเกมสนุกอีกเกมหนึ่งเลยครับ มีความหลากหลายดีครับ ต้องทดสอบเล่น ลองเอาอีมูมาเล่นดูกันนะครับ ขอจบการรีวิวเกมนี้แค่นี้ก่อนนะครับ วันนี้เราจะมา test เกม Twin Eagles สอง นะครับ เป็นเกมเก่าอีกเกมหนึ่งที่โอเคมากเลยครับ เมื่อยนิ้วดี มีฉากให้เลือกเยอะนะครับ แต่ก็ ไปตามเนื้อเรื่องอะครับ กราฟิกจะออกแนวๆหน่อย ก็คงจะสนุกในยุคแรกๆ ถ้าหลังๆนี่ผมกลับมาเล่นแล้วมันไม่มันแล้วครับ เกมมันรู้สึกว่า ไม่อลังการ พอเล่นมาเยอะ ตัวนี้ หนึ่งเก้า เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับ ทุกคนคงจะรู้จักกันดีอยู่แล้ว ของค่าย Capcom เกมทำออกมาได้สนุกใช้ได้เลยครับ เสียงดังแสบหูมากเลยครับ <laughs> เปิดลำโพงซะสุด สี่ อันนี้เป็นเกมเอาโซนะครับ สุดยอดของความชอบของผมนะครับ เกมแรกในชีวิต ที่ได้มา มันมากเลยครับในยุคนั้น นี่เกม อาร์ Shark นะครับ ก็เป็นอีกเกมที่สนุกเหมือนกันนะครับ แม้กราฟิกจะไม่ค่อยจะอลังการมาก แต่เนื้อหาภายในเกม ฉากแต่ละอย่างก็โอเค ใช้ได้พอรับได้ครับ ตัวละครมีให้เลือกเยอะดีนะครับ ว่าจะเป็นคนไหนดี ก็เลือกระบบได้ ก็วันนี้เล่นเกมยานคงจะเหนื่อยทั้งวันนะครับ <laughs> ขอบคุณมากครับ